และดิฉันเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่หมายถึงความพร้อมในการร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาผลักดันให้อุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยเติบโตมั่นคงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ ดิฉันสดับพินคำนวณทิพย์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบถึงที่มาที่ไปและภารกิจของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์ชุด 50 ปีอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยพร้อมกันได้เลยค่ะ
ประเทศไทยมีจุดแข็งในด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ขณะเดียวกัน คนไทยมีชื่อเสียงในการนำความคิดสร้างสรรค์ โดยนำเทคโนโลยีผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้เกิดการสร้างคุณค่า เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกเครื่องสำอาง มีมูลค่าสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน จากอดีตวงการเครื่องสำอางไทยยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยยังไม่มีการรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเป็นกลุ่มเป็นก้อน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2508 ได้มีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการเครื่องสำอางประมาณ 5-6 ท่าน ได้เห็นความสำคัญของการรวมตัว จึงได้ดำเนินการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานราชการเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2509 ภายใต้ชื่อ สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอาง และในเวลาต่อมาคณะกรรมการในยุคนั้นก็ได้ช่วยกันร่างกฎระเบียบข้อบังคับของสมาคม ขึ้นมาเป็นฉบับแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2517 จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางมาถึงปัจจุบัน สมาคมภายใต้การนำของคุณเกศมณีเลิศกิจจา ผู้ซึ่งได้รับการเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จนถึงปัจจุบันมีส่วนผลักดันให้ภาคธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดมีผลทำให้สมาคมเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ในปีพุทธศักราช 2555 กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยได้ก่อตั้งขึ้นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอันดับที่ 42 ภายใต้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นศูนย์รวมของผู้ประกอบการทั่วประเทศที่เป็นสมาชิกประเภทสามัญรวม 32 บริษัท ร่วมมือกันดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งยกระดับมาตรฐานและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยสู่ตลาดโลก โดยการนำของคุณเกศมณีเลิศกิจจาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตลอด 50 ปีที่ผ่านมากลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทย ได้เผยแพร่ความรู้เทคโนโลยี และกฎระเบียบเกี่ยวกับเครื่องสำอาง อันเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกและสังคม ร่วมมือกับภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนากลุ่มวิสาหกิจคลัสเตอร์ ในห่วงโซ่อุปทาน ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง เพื่อประโยชน์ต่อสมาชิก ตลอดจนเพื่อให้เกิดแนวทางการสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและสาธารณชน ศักยภาพเครื่องสำอางไทย ประเทศไทยเป็นประเทศส่งออกเครื่องสำอางรายใหญ่ที่สุดในอาเซียน เรามีมูลค่ายอดขายในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางกว่า 2.10 แสนล้านบาท โดยมีมูลค่าการส่งออกถึง 90,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 40% ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมรายใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก กว่า 150,000 ล้านบาท และอีก 60% คือยอดการบริโภคในประเทศ ซึ่งมีมูลค่าถึง 1.2 แสนล้านบาท ไทยมีศักยภาพเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มดูแลเส้นผม ช่องปากและฟัน การส่งออกส่วนใหญ่คือกลุ่มดูแลเส้นผมกว่า 40-50% ตามด้วยกลุ่มดูแลผิวพรรณ ช่องปากและฟัน ตราสินค้าไทยที่ส่งออกสู่ตลาดโลก เครื่องสำอางฮาลาล เครื่องสำอางนาโน เครื่องสำอางจากสมุนไพร Green and Natural Cosmetic ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม สารสกัดน้ำหอมจากดอกไม้ facial mask จากสารสกัดธรรมชาติ เจลสมุนไพรสูตรลูกประคบ ยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มวิสาหกิจหรือคลัสเตอร์ ของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทย เพิ่มมูลค่าเพิ่มจากห่วงโซ่อุปทานอย่างเชื่อมโยง ตามแผนยุทธศาสตร์ 3 ประการ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาผู้ประกอบธุรกิจและบุคลากรด้านสร้างสรรค์ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาสถาบันและการติดตามผล ด้วยวิสัยทัศน์ในปีค.ศ. 2020 อุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทย ส่งเสริมการออกกฎหมายให้เอื้อต่อการประกอบธุรกิจ สนับสนุนการผลิตวัตถุดิบต้นน้ำ ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและแหล่งเงินทุน อุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยจะก้าวไกลสู่ความเป็นหนึ่งในอาเซียน อย่างยั่งยืนตลอดไป
ที่ท่านได้รับชมไปนั้นก็เป็นประวัติเป็นพันธกิจและเป็นการดำเนินงานของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยนะคะซึ่งในวันนี้ก็ได้เติบโตเป็นที่ยอมรับและมีบทบาทมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะเป็นหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะ และช่วงนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณเกศมณีเลิศกิจจาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยขึ้นรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณเกศมณีค่ะ